นี่ก็ ดีครับผมชอบ มันได้แบบบรรยากาศอะไรหลายๆอย่างแล้วมาบวกกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดีๆมัน
ค่ะ เดี๋ยว
มันพูดไม่ถูกครับ
ค่ะได้เดี๋ยวขอโพสต์ไปพูดไปเรื่อยๆเลยค่ะ
จะวนไปไหนวะ
ไม่พูดได้ต่อเลยค่ะเสียงคุณก็เข้าเดี๋ยวกูก็ตาม
อ๋อ ชอบมาก
อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นอะไรนะคะ
อันนี้น่าจะเป็น
เนิน
พะเนินทุ่งอันนี้จะเป็นจะเป็นเนินเนินไอ้เนินเนินที่สองที่เขาเรียกว่าพะเนิน สองครับ
เถียงกันเหรอคะ ตกลงสามหรือสอง
สองครับสอง
เขียนเบอร์เริ่มเทิมมาสาม <laughs> ผมอ่านตะกี้
ตก
เอาสามอะ ทำไมกูมองเป็นสองวะ
ตกลงว่าสองเหรอคะ
สองครับ
เอา
อ่า
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนต่อคะ
กลับบ้านแล้วครับ
บ้านพักที่ไหนคะ
เราจะไปรีสอร์ทอ่างแก้ว
บ้านอ่างแก้วนะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงคะบรรยากาศ
อ่า